นิทานเรื่องกระต่ายนิดผู้ขยันกับหมีตุ่นผู้ขี้เกียจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แสนสงบ มีสัตว์น่ารักหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตร ที่ปลายลำธารสายหนึ่งมีกระต่ายน้อยชื่อว่านิดอาศัยอยู่ในบ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆ ทุกเช้านิดจะตื่นแต่เช้าออกมารดน้ำต้นไม้และดูแลสวนแครอทหลังบ้านอย่างขยันขันแข็ง เช้าแล้วต้องรีบถอนหญ้าให้แครอทก่อนที่แดดจะร้อน กระต่ายนิดพูดพลางคว้าจอบเล็กๆ มาเริ่มงานทันที ไม่ไกลจากนั้นใต้ร่มไม้ใหญ่หมีตุ่นตัวอ้วนกลิ้งอยู่ในเปลผ้าด้วยท่าทางขี้เกียจ ผืมเสียงใครขุดดินแต่เช้าอีกแล้วเนี่ยหมีตุ่นบ่นพลางหาว นิดเอ้ยทำไมไม่ตื่นสายแบบเราบ้าง นอนนี่มันสบายจะตาย ไม่นานก็มีข่าวลือว่าฤดูฝนใกล้เข้ามาแล้ว สัตว์ทุกตัวในป่าต่างเร่งเตรียมเสบียงไว้ใช้ในวันที่ฝนตก กระต่ายนิดขมักเขม้นยิ่งกว่าเดิม ทั้งเก็บแครอทตากกล้วยหอม ห่อผลไม้แห้งใส่ใบตองอย่างเรียบร้อย ถ้าเราทำไว้ตอนนี้ พอฝนมาจะได้ไม่หิว นิดพูดด้วยรอยยิ้ม ส่วนหมีตุ่นกลับนอนมองเฉยๆ แล้วพูดว่า จะรีบไปไหนกันนักหนา เดี๋ยวฝนก็ตกไม่นานหรอกใครๆ ก็แบ่งเราอยู่แล้ว แต่ตุ่นถ้าฝนตกหลายวันละนิดถาม ก็แค่กินน้ำผึ้งกับนอน รอให้ฝนหยุดไง ง่ายจะตาย หมีตุ่นหัวเราะเบาๆ ก่อนจะงีบต่อ คืนนั้นเองท้องฟ้ามืดสนิท ลมพัดกระหน่ำ และฝนก็ตกลงมาไม่หยุด บ้านหมีตุ่นที่ไม่ได้ซ่อมเริ่มรั่ว หลังคาหลุดกระจาย อาหารที่วางไว้เปียกน้ำหมด โอ้ย เปลเปียก หม้อผึ้งก็ลอยไปแล้ว หมีตุ่นร้องเสียงหลง เขาทั้งหนาว ทั้งหิว ทั้งตัวเปียกจนสั่น นี่เราไม่น่าขี้เกียจเลย หมีตุ่นพึมพำเบาๆ ขณะตากฝนอยู่ลำพัง ในที่สุดหมีตุ่นก็เดินตัวสั่นไปยังบ้านของกระต่ายนิด ฝนยังคงตกปรอยๆอยู่ นิดนิดเปิดประตูหน่อย เสียงของหมีตุ่นเบาแผ่ว นิดรีบเปิดประตูออกมา ตุ่นตัวเธอเปียกหมดเลย เข้ามาเร็ว นิดรีบนำผ้าแห้งมาห่มให้และวางซุปแครอทร้อนๆลงตรงหน้า เราขอโทษนิดเราไม่น่าขี้เกียจเลย หมีตุ่นพูดพลางน้ำตาคลอ ไม่เป็นไรหรอกตุ่น อย่างน้อยเธอก็กล้ายอมรับและเริ่มใหม่ เราดีใจที่เธอมาหาเรานะ กระต่ายนิดยิ้มอ่อนโยน รุ่งเช้าหมีตุ่นตื่นขึ้นมาเพราะกลิ่นหอมของขนมปังแครอท นิดยืนขูดแครอทอยู่ที่ครัวเล็กๆ นิดเราขอช่วยอะไรได้บ้างไหม หมีตุ่นถามเสียงเบา กระต่ายนิดหันมาด้วยสายตาอบอุ่น แน่นอนสิ มานี่เลย ช่วยถอนหญ้าแปลงผักด้วยกันนะ หมีตุ่นยิ้มและเริ่มลงมือช่วย แม้จะถอนผิดต้นไปบ้าง แต่เขาก็ตั้งใจมาก เหนื่อยจัง แต่มันก็สนุกเหมือนกันนะ หมีตุ่นพูดอย่างประหลาดใจ หลายวันผ่านไป หมีตุ่นตื่นเช้าทุกวัน ช่วยนิดปลูกผัก ตากผลไม้ และยังฝึกทำซุปเองด้วย วันนี้เราตากกล้วยได้โดยไม่หล่นเลยนะ หมีตุ่นพูดอย่างภูมิใจ เก่งมากตุ่น เธอนี่แหละ คือหมีใหม่ที่เราชื่นชม กระต่ายนิดตอบด้วยรอยยิ้ม เมื่อฤดูฝนกลับมาอีกครั้ง หมีตุ่นมีบ้านใหม่ที่แข็งแรง อาหารที่เก็บไว้พอดี และยังแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ยังไม่พร้อม ใครอยากลองซุปแครอทของตุ่นไหมจ๊ะ หมีตุ่นตะโกนจากหน้าบ้าน อร่อยมากเลย กระรอกน้อยร้อง วันนี้กระต่ายนิดกับหมีตุ่นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้สัตว์ป่าทุกตัวขยันขันแข็งและมีน้ำใจ พวกเขาช่วยกันทำให้ป่าน่าอยู่ ขอบใจนิดที่ไม่ทิ้งเราในวันที่เราแย่ที่สุด หมีตุ่นพูดอย่างจริงใจ เพราะเราเป็นเพื่อนกันไง และเพื่อนแท้ต้องไม่ทอดทิ้งกัน นิดตอบเบาๆ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความขยันอาจเหนื่อยในวันนี้ แต่จะทำให้เราอุ่นใจในวันพรุ่งนี้ ส่วนความขี้เกียจสบายในตอนแรก แต่จะทำให้ลำบากในภายหลัง